ในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา จะไม่ขอให้ใครเข้าใจ อยากให้ชีวิตมันเป็นเช่นไร ก็คิดไปในใจฝัน ในเมื่อไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกัน แต่สิ่งที่รู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโจนข้ามผ่าน ต่อยท้าทายสักเท่าไร ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ที่มันสุดแรงให้เธอรู้ไว้แสงใครใคร สุดท้ายจะต้องจบหรือจะต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นเช่นไร จะไม่โทษว่าใครนั้นผิด ในเมื่อชีวิตที่เราก้าวไป มันขีดทางด้วยตัวฉัน ในเมื่อไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรความกัน แต่สิ่งที่รู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโจนข้ามผ่าน ต่อยท้าทายสักเท่าไร ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็แค่หมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ที่มันสุดแรงให้เธอรู้ไว้แสงไกลไกล สุดท้ายจะต้องจบหรือจะต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ท้าทายสักเท่าไร ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ ยอมแพ้ หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้ไว้แสงไกลไกล สุดท้ายจะต้องจบหรือจะต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ
ค่ะสำหรับวันนี้ ราชบุรีมิตรผล เอฟซี เราเปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะก่อนเกมก็ ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะถึงกับชนะ เชื่อว่าคิดว่าถ้าได้หนึ่งแต้มก็ดีใจแล้วแต่ด้วยความมุ่งมั่นของพวกเหล่านักเตะ ทุกๆคนทั้งตัวจริงและตัวสำรองและกำลังใจจากแฟนคลับ วันนี้ พลิกประวัติศาสตร์ของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี นะคะที่ผู้ชมเข้ามาเต็มสนามซึ่งอยู่ข้างนอกก็ยังไม่ได้เข้ามาอีกก็พอสมควรเลยนะคะตรงนี้เสียงกำลังใจที่มอบให้ทุกอย่างประกอบกันนะคะทำให้วันนี้เราได้สามแต้มและเป็นสกอร์ที่สวยนะคะ สามหนึ่ง ตรงนี้ก็ ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับ ตัวดิฉันเองก็เป็นน็อตตัวหนึ่งตัวเล็กตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ช่วยกันสร้าง ทีมนี้ขึ้นมา อยากกลับเชิญชวนนะคะถ้าทุกท่าน แฟนคลับมาให้กำลังใจแบบนี้ คำว่าแพ้ก็จะไม่ค่อยจะไม่มีอยู่ในบ้านของเรานะคะก็มา มาร่วมชมร่วมเชียร์ให้มากๆแบบนี้นะคะสำหรับเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสวันนี้ เป็นแมตช์สุดท้ายที่จะเล่นให้กับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี ซึ่งจะเห็น ที่เมื่อก่อนเกมก็ได้ เดินทางมาด้วยกันเขาก็ร้องไห้นะคะร้องไห้เขาก็เล่าว่าคืนเขานอนร้องไห้ภรรยาก็นอนร้องไห้ เขารักพวกเรามาก วันหนึ่งที่หนทางเขาไปแล้วได้เวลาเขาจะกลับมา ร่วมทีมกับราชบุรีมิตรผล เอฟซี ครั้งหนึ่งถ้าหลังจากที่เสร็จภารกิจการไป แสวงหาความท้าทายถึงจุดอิ่มตัวเขาก็สัญญาค่ะว่าประเทศไทยคือประเทศแรกที่เขาจะคิดมาแล้วก็มาอยู่กับสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี ของเรานะคะก็ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าทีมของเราเป็นทีมที่ช่วยกันทุกคนถึงเวลาให้ให้เบิดไปคนที่อยู่ก็ต้องช่วยกันมุ่งมั่นนะคะแล้วก็เราก็มีนักเตะใหม่ๆเข้ามาแล้วตอนนี้กำลังเตรียมเช็คฟิตนะคะเพื่อจะสร้างสรรค์เกมสนุกสนุกอย่างนี้เพื่อมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องแฟนคลับนะคะมาร่วมกันเชียร์พวกเรามากๆนะคะพวกเรารอท่านอยู่นะคะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Today the match is strong, all strong, one minute, ninety minutes strong, and the team today, Ratchaburi, I think is the finish game is, I think is better, better than Muangthong today. And I am happy, happy with work, with tactically, with technically, with attitudinally, very good team. And today is from Everty, okay? This day is from Everty, and it's uh, the, the, the stadium full, and this is the moment for Everty, okay? And, and I hope very good match in other countries, in other team, and good luck, good luck from Everty, okay? Thank you, fans, thank you for full the stadium, for this atmosphere. Very good, thank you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 .